สวัสดีครับ ที่นี่วิถีบ้านเฮาครับ พามาอัปเดต อยู่ไร่รัตนภิบูรณ์คือเก่าครับพี่น้อง เช้าๆ ครับ บรรยากาศครับ อยู่ตรงไหนตรงหน้าครับ ตามสไตล์วิถีบ้านเฮาครับ ตอนนี้มัลเบอร์รี่ก็เริ่มออกลูกครับ เริ่มสุกแล้วครับ เต็มต้นครับ วิถีบ้านเฮาครับ พามาอัปเดต อยู่ไร่รัตนภิบูรณ์ หลังจากฝนตกมาเทื่อหนึ่งครับ ดอกกระเจียวก็เริ่มออกดอกครับ เริ่มแทงดอก ตูมดอกขึ้นมาครับ ดอกกระเจียวหวานครับ บรรยากาศอยู่ไร่รัตนภิบูรณ์ครับ เอามาฝากเช้าๆ นี้ครับ อันนี้ก็ซุ้มมัลเบอร์รี่ครับ กับมะเขือเทศนะครับ อันนี้บรรยากาศรอบบ้านสวนนะครับ หลังจากปลูกหญ้าครับ ก็เริ่มเขียวแล้วครับ ก็จะมีบักบวบ บักพริกนะครับ บักเขือนะครับ ที่ปลูกไว้รอบบ้าน อันนี้ก็อีกฝั่งหนึ่งครับ ดอกกระเจียวครับ พามาชมบรรยากาศครับ นี่ก็จะเป็นพริกนะครับ ที่เราปลูกใส่ตะกร้าไว้นะครับ กับบักอึนะครับ ฟักทอง กับบักบวบนะครับ ปลูกใส่ตะกร้านะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝรั่งกับบักเขือเพาะไว้นะครับ รอฝนตกมาสิเริ่มปลูกครับ นี่ก็ศาลากลางน้ำครับ ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เหลือแต่ ลงสีย้อมไม้นะครับ บรรยากาศครับ ศาลากลางน้ำ มีที่นั่งพัก พนักพิงแล้วก็ฝั่ง ระเบียง อันนี้ก็หย่อนขาครับ นั่งหย่อนขา บรรยากาศมาให้ชมครับผม วิถีบ้านเฮาครับ ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์หน่อยนะครับ ทางช่องวิถีบ้านเฮาครับผม